อีซูซุจัดสปอร์ตเดย์สุดมัน The Trust Buddy Match สองพันยี่สิบห้า กระชับมิตรกับสื่อมวลชน บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด จัดงาน Isuzu Press Sport Day สองพันยี่สิบห้า ในธีม The Trust Buddy Match กระชับมิตรภาพกับสื่อมวลชนสายยานยนต์ ภายใต้แนวคิด Isuzu Trust Buddy Isuzu เคียงข้างคุณ เคียงคู่ไทย โดยมีมิสเตอร์ทาคาชิ ฮาตะ กรรมการผู้จัดการ และคุณสุรศักดิ์จรินทอง นายกสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์ และรถจักรยานยนต์ไทย ร่วมเป็นประธานในพิธีการแข่งขัน และร่วมสร้างสีสันในงานกีฬาที่จัดขึ้นกันอย่างเป็นกันเองณสนามฟุตบอลซูเปอร์สตาร์อารีนากิจกรรมปีนี้อัดแน่นไปด้วยความมันครบรส เริ่มต้นด้วยเกมไทย ปิดท้ายด้วยเกมจากญี่ปุ่น ผสมผสานทั้งกีฬาและเกมอันเป็นเอกลักษณ์ทั้งสองประเทศ เปิดงานด้วยเกม Peak and Kick Hole in Fun Challenge ที่รวมกีฬากอล์ฟและฟุตบอลเข้าด้วยกัน ผนึกกำลังระหว่างสื่อมวลชนอาวุโส และผู้บริหารอีซูซุเพื่อแข่งกันทำคะแนน นำทีมโดยมิสเตอร์ทากาชิฮาตะ โชว์ skill ฟาดแข้งแม่นเหมือนจับวาง ต่อด้วยเกมสนุกๆแบบไทยๆ D-Max ดีจริง วิ่งให้มัน หรือเกมวิ่งเปรี้ยวที่เด็กไทยทุกคนต้องรู้จักแมตช์นี้ได้เห็นแผนการวิ่งแบบคาดไม่ถึง จนกองเชียร์เฮลั่นสนาม เกมถัดมาคือ Max Force Max Match พลังตบกำหนดโลก เน้นความสนุกมากกว่าการแข่งขัน โชว์ skill ตบลูกขนไก่กันอย่างไม่มีใครยอมใคร ต่อด้วยกีฬาฟุตบอลรอบชิงชนะเลิศ The Trust Buddy Match ระหว่างทีม สื่อมวลชนสายรถยนต์ และทีมอีซูซุที่เรียกเสียงเชียร์ลั่นเหมือนแมตช์ชิงแชมป์โลกกันเลยทีเดียว พิเศษสำหรับปีนี้กับศึกฟุตบอลหญิง ระหว่างทีมสื่อมวลชนสายยานยนต์ และทีมอีซูซุที่มาเรียกเสียงฮาดังลั่นสนามฟุตบอล ปิดท้ายกิจกรรมด้วยเกมแบบญี่ปุ่น King of Basket ศึกตะกร้าฟ้าสะเทือน หรือเกมโยนลูกบอลลงตะกร้า ทามาอิเระกิจกรรมยอดฮิตของงานกีฬาในโรงเรียนที่ประเทศญี่ปุ่น กติกาดูง่าย แต่ท้าทายไม่เบา ก่อนปิดงาน ทีมผู้บริหารอีซูซุได้มอบรางวัลให้กับผู้เข้าแข่งขันตามคะแนนสะสม อันดับ หนึ่งถึงสี่ ตลอดทั้งกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ากีฬา หมวก ผ้าเช็ดตัว รวมถึงบัตรกำนัลต่างๆ และของรางวัลน่ารักน่ารักอย่างตุ๊กตาและพวงขนม ที่เรียกรอยยิ้มจากทุกคนได้เป็นอย่างดี บรรยากาศยังไม่จบเพียงเท่านั้น หลังพิธีมอบรางวัลทุกคนยังได้อิ่มท้องกับอาหารอร่อยๆ ส่งท้ายวันแห่งความสนุกและความสุขก่อนแยกย้ายกันกลับบ้านด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความประทับใจ